เฮ้ยเพ้อโหดอะ
ว้า
เจ๊
ฮะ
เจ๊ครับ
ยัง
ค่าล้างรถพันหนึ่งครับไอ้ยล้างหนึ่งนะครับ
ค่าล้างรถเท่าไหร่นะ
ล้างหนึ่งครับ
ยี่มีแต่เสียบอยแหละต้องจ่าย <laughs> ใช่ไหมพี่
สวัสดีค่ะ
โอ้
อันนี้ อันนี้พากันมาเห็นยัง
ฮะ
พากันมาทำอะไร
โอ้ถ่ายคลิปเฉยๆ
มีคนล้างรถให้ด้วยอ่ะ
โอ้โหไอ้คู่นี้เขาหวานกันจังนะครับ อิจฉาจังเลยมีความรักอ่ะ <laughs> พี่เดี๋ยว ยกยกกระบะออกก่อนมันจะได้ล้างคัสซีสะอาดสะอาด
เอ็งมาล้างนานไหมนนท์
เออไม่ติดหรอวะ
ฮะ
บอกผมมาแล้วว่าพี่ลงตรงนั้นน่ะ มันลื่นหญ้า
ติดบ่
มีแต่ดันเหรอมั้ง
ติดไหม
มันจะติดไหม
ฮะ
ไม่ติดลอง ลองดูข้าวหลามตัด
อย่าพึ่งพี่
ข้าวหลามตัดไม่ติดหรอก
เอาอันเนี้ย เอาเอาเอาตัวโยกเอาอะเอาไอ้บอย
มันเอารถมอเตอร์ไซค์ไปเมื่อวาน
ต้องให้พี่แคทอะไปขย้ำเพราะว่า เอ้ยไปขยมเพราะว่าพี่แคทตัวหนัก
โอ้โห นอน นอนว่าพี่นอนไม่ดูตัวเองอ่ะ
น้ำหนักโคตรเยอะอะทุกวันเนี่ย
ไหนพาไฟเดอร์
อ้วนแห้งทุกมือนี่
โอ้เสียบอย
เอาคันคันอ้วนอ่ะคันเขาจีมาเห็นอย่างไรเขาก็มากอ้วนคืออึ้งนี่เขาก็มากอยู่ดอก
ฮะ
อย่าเสียบอยก็มักใช่ไหม
อ้วน
ไม่ใช่ละ
อ้วนคืออึ้งหยังก็
อ้วนคืออึ้งเขาก็มากคือเขาละกันเขาสิมากค่ะ
เขาก็มาคือเก่าอะล่ะติ
แมน
เปิดฝากระโปรงให้
ก็ทำไมเดิม
อย่าอย่าไปฟัง
ดูดูห้องเครื่องหน่อยวะ
เดิม
แน่
ห้องเครื่องเดิม อะไรก็เดิมหมด
โอ้ล้างรถอะไม่ต้องมาล้างไกลก็ได้หรอกเนาะ
ทำไมอะครับ
ล่างไก่มันมีคนล่างไก่เนาะ
ล้างแถวนู้นก็ได้หรอกรถอ่ะ
เป็นป่าบ่นี่
ฮะ
อืมพี่ดูรถผมอ่ะ
ป่าบ่
ยังไม่ได้เช็ดเลยนะนี่
มันคงเป็นขาบเหรอ
น้ำนี่แหละผมล้างเมื่อวาน
น้ำน้ำล้างนี่
ผมล้างนี่แหละ
ข้างล่างน้ำมันข้างล่างน้ำมันอย่างนะ
เนี่ยดูอ่ะ น้ำบาดาล
น้ำบาดาลนี่เป็นแท้
เนี่ยดูอ่ะ ไม่มีคราบเลย เนี่ย มีคราบอยู่แต่มันเช็ดออกครับ โคตรสะอาดอ่ะ อ๋อ อื่นมาขุดมัน รถมัน อื่นขนมัน ผมขับผ่านมาอยู่
เขาล้างตาสามเดือนล้างที อันนี้ตั้งแต่ออกมานี่เพิ่งมีคนล้างให้เลยนี่
วันนี้เสียบอยอารมณ์ดีแปลกๆครับ อย่า
เหมือนเดิมทุกวันแหละ
โอ้ดูเขาไม่ล้างรถไม่ล้างเลยดูอะที่รถสาวอะล้าง โอ้โหย
อืมรถพี่ก็ล้างทุกวันแหละนนท์
ไม่ทำไมไม่ล้างให้ผมบ้าง
ฮะ
ไม่ล้างให้ผมบ้าง
เอารถนนนนท์ก็ล้างเองสิ
นะ
อืม
ครับ
ผมโดนยางมาต่อยวันนั้นเต็มรถเลยว่ะ
อยู่ไหนวันวันที่ไปนู่นนะ
ไหนเอาลงมาล้างว่ารถนนท์น่ะ
โอ้ล้างเสร็จแล้วไม่ล้างหรอก
เอาแล้วเอามาทำไมนี่
ถ่ายคลิปหรอมาเล่นนี่แหละ
เอามาเพื่อสิ่งนี้
อืม
ไม่เปลืองน้ำมันบ่
เรื่อง
นี่รถไหนมันกินลาบ
เอาน้ำเติมบ่
รถผู้ใดกินลาบกินก้อยตอนนี้ล่ะ
เติมเติมน้ำมันเมื่อเช้าห้าร้อยหมดแล้วโคตรกินอ่ะ
นี่หมดเหมือนกันหมดเลย
เออโคตรกินอ่ะ
เออ มันได้น้อยวะ
โอ้ยลิตรละสามสิบแล้วเนาะเคยจะได้เยอะบ่
สามสิบเอ็ด
พันเอส
เออแพงจนแพงอะไรขนาดนี้
นะครับ เรารับจ้างล้างรถนะครับ คันนี้เอาเบียร์ลังหนึ่งนะครับ
อืม
ล้างก็สะอาดเด้อ
เปิดสาดในหัวเก่งน้ำบ่
บอบอบอเอาแต่ข้างนอกก็พอหรอก
เอาก็ว่าล้างให้สะอาดก็เปิดสาดในหัวเก่งน้ำตัว
เอาล้างข้างนอกให้มันสะอาด
อย่า
ใจเย็นๆดีครับ
อย่า
ใจเย็นครับเจ๊ครับ
ออกไม่ได้นะอยู่ตรงนั้นแหละ
โอ้
ผมขับผ่านมาเมื่อกี้เองเต็มเลย
ไหน
เต็มลำอ่ะ
รถไอฮีโน่ป่ะ
ไม่ เอ้ย ใช่ไหมรถสีน้ำเงินน่ะ รถอะไรวะที่มันใส่หมวกด้วย
ร้อยสิบห้าเหรอ
น่าจะร้อยสิบห้าเลย
NPR เหรอ
อืม
สีน้ำเงินรถอันนั้นไงที่อะไรวะ
ของใคร
ที่พี่มิมพาไปซื้ออะเออเชื่อเชื่อ
ใครพาไปซื้อ
ที่พี่มิมพาไปดิ
ไม่มันช่วงยาวเด้
คันที่มันพาไปมันช่วงยาวเด้
ช่วงยาว คันเนี้ยมันช่วงยาวเนี่ย คันเนี้ยขนมันอยู่ เต็มกล่องเลย
รถพี่มิมพาไปซื้อนั่นเขาใส่คอกไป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 ขนข้าว
เสียบอยครับอืม
มามาบ่เสียเที่ยวเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวมาเลี้ยง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเลี้ยงนี่ต้องต้องเลี้ยงเบียร์เลยครับ
เนี่ย ผมว่าจะมาเปิดคาเคตรงนี้แหละพี่
เอ๊ะโอ้เฮ้ย
หาหาหาเงินง่ายโพด
ล้างล้างเฉพาะรถบริษัทตัวเองครับ ไม่ใช่หรอกก็ผมจะมาล้างอยู่แต่ตรงนี้แหละครับ ต่อไป
แต่ก่อนชวนมาไม่เคยมานะชวนมาอุ๊ยไป
ไม่ขี้เกียจมา
ไม่หรอกพี่ มัน
มันไม่มีคนเมื่อวานพวกน้องกับ
เอาเมื่อวานนี้เขาพาสาวมาเด
น้องกับเพื่อนมาเนาะน้องกับ
้ ไม่ใช่แล้ว
น้องกับผู้สาวมาด้วยก็เลย เสร็จเร็วไง ถ้ามาคนเดียวไม่เสร็จแล้ว
เนาะเขาเอาสาวมาด้วยเนาะเขาก็มีกำลังใจล้างรถเองเนาะเขาก็เลยเอารถมาล้าง
<laughs>
ล่างเสียคือรถเนี่ยตรงหันนี่คืออย่างดอก
โอ้โหปลารถถอยเกียร์
สก สกปรกคือจังจะฟ้องครับ
โอ้โห
เพราะนั้นนะ
อืม
ถ้ามาอยู่บริษัทดินด่วนน่ะรถต้องเงานะครับ
อืมพูดไปดูรถตัวเองหน่อย
บอกเลยว่ารถ
รถรถตั้งเงาดูรถตัวเอง
อืม
โอ้ไปวิ่งงานมาครับไม่ได้ล้างครับ
อืม
เมาหนึ่งเมาหนึ่ง
โอ้ยเมาหนึ่งก็ที่เมาเด้อบอกให้
เฮ้ยแม็กเป็นรอยว่ะ
อยากย้ายขึ้นเลย จอดนาน
เอ้าน้ำแข็งซื้อมาสองถุงเลยเจ๊
อืมอืม
ที่ด่านซื้อมากันป่ะ
หมอนี่ดิไอ้เขาซื้อมา
อืม
ไอ้วันไม่ค่อยแสบว่ะ มันไม่ค่อยนัวว่ะ
เจ้าข้าวมาด้วยวะนนท์
ฮะ
ข้าว
ข้าวอยู่ไหน
หน้ารถ
อืมอิ่มแล้วล้างดิฟฟรีด้วยเด้อพี่
อิ่มอะไรพี่ยังไม่ได้กินเลย
พี่กินหน่อย
ไปเอามากินไปเอามานั่งกินอยู่
ล้างดิฟฟรีด้วยครับเสี่ยบอย
โอ้ยอะไรไม่ได้ต้องไม่ได้แตงดอกห้าผูดเลอะเลือน
มันหมักทายแบบรูปหลุดๆอ่ะ
ชอบทำหน้าตาแบบขี้เหร่ขี้เหร่
ชอบ
อันนี้มันตัวเตี้ยตัวนี้ ไฟมันนอนทำไมไม่เอาตัวสูงอ่ะ มันแพงเหรอ
ไม่ชอบ
ตัวสูงกับตัวเตี้ยไหนแพงกว่า
ที่ ที่ไม่เอาไม่นี่ไม่ใช่เพราะอะไรนะ
สูงแหง
คือเงินดาวน์มันบ่หอดนะ
ไอ้บอยขนาดนี้เขายังด่าแค่สองหมื่นเองไม่ค่อยเอาเงินใส่มาด่าเดี๋ยวนี้
โอ้ยบ่
งานกับบริเหตุ
บ่อึดดอกโปรโมทตะเวฟนี่ก็
เอามาติล่ะ เอาเงินมาติ
ได้ ได้เงินบ่อึดดอกโปรโมทตะเวฟเห็นป่ะโปรโมท
สงสัยเสียบอย ดาวน์รถให้ขับหรือเปล่า
เอาเงินมาติ
อ๋อบ่มีดอก
นั่นเดี๋ยวก็จะไปเพิ่มดาวดอก
อันนี้เท่าล้อหน้าเสียตินเลยเนาะ
เท่าเท่ากัน
แต่ถ้าแต่ล้อหลังเนี่ย อันเนี้ยมันจะเป็นออฟเดียวกันเลยครับ 9.5 เท่ากันใช่ไหม
หืม
อันนี้ 10.5บ่
ข้างหลังน่าจะสิบนะ
อันนี้สองสองห้า
ไม่อย่าไอ้ล้อแม็กอะกว้างอะ9.5 ใช่ไหม
น่าจะ
9.5 สี่วงเนี่ย ถ้าของเสียตินมันจะ 9.5 แล้วก็ 10.5 ข้างหลังครับ
ข้างหลังมันจะออฟกว่าของพี่ทีน่ะ
อืม
โอ้
อู้ไม่ใส่แล้วแม็กนี่คนใส่เยอะ
อืม
ใส่โปรวันดีกว่า
อืม
แม็กตัวนี้สาวแคทก็ใส่แล้ว เดี๋ยวเราจะไม่ใส่ครับ ต้องอยากแปลกต้องแตกต่าง
เอาคุยนะ เอาคุยนะ เอาคุยเอานะ
มีคนใส่ละ มีคนใส่แล้วนึง
คนใช่ คนใช่
ใส่บ่ได้แน่บ่ครับ
โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับ
เฮ็ดปานบ่เคยอยู่ให้ผมใส่อะครับ
อืม
อย่า เสี่ยบอยร้ายกาจ
ร้ายอะไรเขาไม่ร้ายเหมือนเองหรอก เวลาเอาสาวมานี่ล้างขยันล้างแล้วพอแบบไม่เอาสาวมานี่เองไม่ล้างเลยอ่ะ
อืม โอ้มั่วแล้ว
เอาจริง
ฝากระโปรงคาร์บอนต้องมาแล้วนี่
ไม่ไม่ไม่เอาเดิมเดิมเดิม
อืม
เน้นเดิม
เงินจ่ายของงวดรถต้องมาแล้วเนี่ย มันใกล้จะถึงสิ้นเดือน
แปลงเป็นตัวเก่าเลยเท่ดี
ไม่ไม่ไม่เอาถ้าอยากได้ตัวเก่าจะซื้อตัวใหม่มาทำไม
เอา
เองก็บ้านะ
ก็ชอบเครื่องชอบภายในตัวใหม่
อืม
ภายนอกชอบตัวเก่า แปลงเป็นตัวเก่าเลย
ไอทางนั้นการได้
คนอื่นเขาแปลงเป็นแต่ตัวใหม่ขึ้น
ได้
เราแปลงให้มันเก่าลง เออ
อู้
ความคิดคนเรามันต้องแตกต่างนะครับ ถ้าใครจะแต่งรถมันต้องแต่งแบบนี้
สิบเอ็ดเด้อ
ฮะ
สิบเอ็ด
อะไรสิบเอ็ด
ยินบ่วันจันทร์หนา
ดูนัดกันอีกแล้วนี่ ไปไหนอีกแล้วนี่
ไปอะไรเยอะเอง
นี่ครับ